เราทำสมาธิหรือการจูนจิตเข้าสู่สภาวะหนึ่งนะคะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมบางคนได้รับสิ่งที่ต้องการเร็วมาก บางคนได้รับสิ่งที่ต้องการช้า หรือบางคนก็ริบหรี่เหลือเกินความฝัน ที่อยากจะได้นั้นไม่ได้สักที เทคนิคง่ายๆนะคะ อาจจะ 2-3 ข้อที่อาจารย์จะบอกทุกคนตอนนี้เลย คือ 1 การ วางแผนค่ะ วางแผนว่าเราจะใช้ตัวช่วยแบบนี้นะ จะลงมือแบบนี้นะ แล้ว ผลที่คาดว่าจะได้รับจะมีอย่างที่1เป็นลักษณะนี้ อย่างที่2คือแบบนี้ อย่างที่3เป็นแบบนี้ แล้วสภาวะทุกอย่าง จะเข้ามา ช่วยกัน เข้ามาเติมเต็มกัน แล้วเราถึงจะได้สิ่งที่เราต้องการในลำดับต่อไป ทุกอย่างมีขั้นมีตอนของมันนะคะ กรุงโรมก็ไม่ได้สร้างด้วยวันเดียว ประสบผลสำเร็จ สิ่งที่ดีๆที่เราจะได้รับ ก็เช่นเดียวกัน เรื่องแบบนี้หลายคนก็ เข้าใจยาก หลายคนก็เข้าใจง่ายนะคะ แต่ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็ ควรที่จะเปลี่ยนสิ่งที่เราทำทุกวันให้เป็นสิ่งใหม่ แล้วสิ่งที่เราจะได้รับก็เป็นสิ่งใหม่ๆ ที่ดีกับเราเช่นกันนะคะ ข้อ2เลยคือการลงมือทำ planning วางไว้เสร็จแล้วก็ต้องทำนะคะ ไม่ใช่วางไว้ที่เดิม วางไว้ที่เดิม สิ่งที่คุณจะได้รับก็เหมือนเดิม ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง ลงมือทำนะคะ ลงมือทำซ้ำๆ บ่อยๆ ปริมาณ ควรได้ ปริมาณที่เยอะ ควรจะมีความถี่ในปริมาณ หรือในระยะเวลาที่กระชั้นชิดเข้ามา ลงมือทำบ่อยๆนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าผลลัพธ์มันเกิดขึ้นแตกต่าง อาจจะยังไม่ถึงสิ่งที่คุณต้องการ แต่ก็ค่อยร้อยเรียงได้ในลำดับที่1 ที่2 ที่3 มีความตั้งใจนะคะ ตั้งใจแล้วลงมือทำ ปริมาณความถี่ต้องได้ แล้วผลลัพธ์จะเกิดขึ้นเอง ด้วยรัก อาจารย์เจ้าสัวลายมือจักรพรรดิ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าไลน์หน้านะคะ